อัตนา โจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง การเตือนตนคือการพร่ำสอนตนให้มีสติสัมปชัญญะขึ้นมา เพื่อเตือนตนให้รู้ว่าอะไรถูก อะไรผิด อะไรควรทำหรือไม่ควรทำ และพยายามคอยสอดส่องดูโทษ ความผิดพลาด และข้อบกพร่องของตนด้วยตนเองอยู่เสมอ ไม่ต้องให้ใครมาคอยเตือน พร้อมทั้งอย่ามัวไปคอยเพ่งดูโทษหรือความผิดของคนอื่นอยู่เลย จงหมั่นตรวจดูความผิดของตนเองอยู่ทุกเมื่อ เมื่อเราพยายามเพ่งจับผิดตนเองบ่อยๆ ความผิดมันก็ไม่เกิดขึ้น หรือถ้าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นน้อย และเมื่อพบแล้วต้องใช้สติปัญญาแก้ไขความผิดนั้นให้หมดไป โดยไม่ทำความผิดขึ้นอีก อัตตาหเวชิตัง เสยโย ชนะตนและเป็นดี ในโลกนี้มีใครต้องการที่จะเป็นผู้แพ้ ทุกคนต่างก็มุ่งหวังที่จะเป็นผู้ชนะร่ำไป เช่นต้องการชนะเหล่าอมิตรศัตรู ต้องการเล่นชนะพนันเป็นต้น แต่ว่าการชนะเหล่านี้ยังถือว่าเป็นการชนะไม่เด็ดขาด เพราะยังต้องกลับแพ้ได้อีก แต่สำหรับผู้สามารถชนะตนเองได้ คือสามารถตัดความโลภ ความโกรธ ความหลง ของตนเสียได้ จนเข้าถึงสันติสุข คือพระนิพพาน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ไม่ต้องกลับมาแพ้อีกอัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาท คือความหลงมัวเมาในลาภ ยศ สรรเสริญ สุข เมาในวัย และเมาในชีวิต บุคคลเหล่านี้แม้มีชีวิตอยู่ ก็สักว่าอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกเท่านั้น หาทำประโยชน์สิ่งใดได้ไม่ เพราะฉะนั้น บุคคลพึงยังความไม่ประมาท ซึ่งตรงข้ามกับความประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คือเมื่อจะทำพูดคิด ต้องทำด้วยความระมัดระวัง มีสติประกอบอยู่ทุกเมื่อ ในที่นี้ ความไม่ประมาทท่านบอกว่าเป็นทางไม่ตาย หมายความว่า ความไม่ประมาทเป็นทาง คือเป็นเครื่องให้ถึงสุคติที่แน่นอน ไม่มีแปรเปลี่ยนไปได้อัตตาหิกีระทุทโม ได้ยินว่าตนแลฝึกได้ยาก การฝึกหัดตนให้อยู่ในอำนาจ คือให้ดำรงมั่นอยู่ในวิถีทางที่ดี ที่ถูกต้อง และฝึกให้ยิ่งขึ้นไป จนสามารถละกิเลสได้นั้น เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เพราะว่าตนตัวเรามันวอกแวกไปตามอารมณ์ที่รับทราบ และยินดีในอารมณ์ฝ่ายต่ำช้าได้ง่าย ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ก่อความทุกข์ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น การที่จะฝึกหัดให้ตนเองชนะอารมณ์เหล่านี้ ให้มาดำรงอยู่ในทางที่ดีทางเดียว จึงกระทำได้ยากยิ่งถ้าหากมีเรื่องวุ่นวายมากๆ เราก็หันมาทำตัวเราให้ดี เพราะอุปสรรคมันมาทดสอบเรา บางทีพี่น้องเราไม่ตั้งใจที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่เมื่อยามเจ้ากรรมนายเวรตามมา หรือเรียกว่าหมู่มารได้ช่อง ก็จะทำให้เราพี่น้องต้องทะเลาะกัน ถ้าหากเรารู้เท่าทันอย่างนี้ ต้องรีบสร้างบารมี เมื่อมีบุญความดีมากๆ ก็จะชนะอุปสรรคไปเอง การทำดีอีกประการหนึ่ง ที่เราทั้งหลายต้องทำ คือการทำดีต่อการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค ถ้าเราเจอปัญหามากๆเราก็ทำใจว่าเรากำลังทำดี ปัญหาที่เกิดนี้เพื่อทดสอบความทำดีของเรา ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า การสู้ด้วยการสร้างสิ่งที่ดีมีคุณธรรม โปรดบอกใจให้จำไว้ว่า สำเร็จแน่นอน
ขอเพียงแค่มี น้ำใจ เพื่อคุณธรรม เพื่อสังคมไทย ทำดี ได้ดี แน่นอน ทำดี ได้ดีแน่นอน
สวดมนต์รักษาโรคได้จริง หลังจากนำเสนอเรื่องโรคตามความหมายของศัพท์ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรค และวิธีรักษาข้างต้นที่ผ่านมา ซึ่งพอประมวลได้ว่าเป็นการรักษาโรคที่เกิดทางกายเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ไม่ว่ากายจะเกิดโรคอะไรก็ตาม เราผู้เป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องไม่ลืมรักษาใจ ไม่ให้ป่วยตามไปด้วย ที่นี้ก็มาถึงประเด็นว่า พระพุทธมนต์มีผลต่อการรักษาโรคอย่างไร ตามประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา มีปรากฏหลักฐานว่าพระพุทธเจ้าทรงรักษาพระสาวกผู้อาพาธด้วยพระพุทธมนต์อยู่หลายครั้ง หลายรูป หรือแม้แต่พระองค์เองเมื่อประชวรได้ให้พระสาวกสวดสาธยายพระพุทธมนต์ถวายเพื่อบรรเทาความเจ็บไข้ นี่จึงเป็นเรื่องยืนยันได้ว่า พระพุทธมนต์มีอานุภาพรักษาโรคทางกายและโรคทางใจได้ ซึ่งมีในว่าโรคทางกายและโรคทางใจเกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออก จะต้องรักษาควบคู่กันไป และมีความสำคัญเท่าๆกัน พุทธศาสนิกชนพึงเอาใจใส่ดูแลสุขภาพทางกายและทางใจ อย่าละเลยอย่างใดอย่างหนึ่ง การละอาสวะด้วยความอดกลั้น ปัญหา ข้อที่ว่าอาสวะบางเหล่า อาจละได้ด้วยความอดกลั้นนั้น หมายถึงความอดกลั้นต่ออะไร พุทธดำรัสตอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว เป็นผู้อดทนต่อหนาว ร้อน หิวกระหาย สัมผัสแห่งเหลือบยุง ลมแดด และสัตว์เลื้อยคลาน เป็นผู้มีชาติของผู้อดกลั้น ต่อถ้อยคำที่ผู้อื่นกล่าวชั่วร้ายแรง ต่อเวทนาที่มีอยู่ในตัว ซึ่งบังเกิดขึ้นเป็นทุกข์ กล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่เป็นที่ยินดี ไม่เป็นที่ชอบใจ อาจพร่าชีวิตเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่าใด พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ผู้ไม่อดกลั้นอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้อดกลั้นอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะเหล่านี้ เรากล่าวว่าจะพึงละได้ด้วยความอดกลั้น